play you're way bloody to gonna other doing from people who go of but chains change the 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 t never break r pain a a me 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 I'm สวัสดีครับน้าๆน,นักตกปลาทุกท่านวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วกับช่องพิศฟิชชิง ช่องตกปลาที่ไม่หมานเหมือนช่องอื่นแล้วก็พอมีแต้มอยู่เราพูดดังไม่ได้ผมแค่พอมีแต้มไม่เฉยครับก่อนนี้จะมาตกปลาช่อนนี่ละครับหมายนามหาชนต้องบอกมหาชนแล้วก็ติดข้างทางก็เดี๋ยวจะไล่ตีตามหมายนาไปเรื่อยนะครับวันนี้มากับอาจารย์หน่อยอีกแล้วลูตสิทธิ์กอาจารย์ก็้ต้องมาคู่กัน อาจารย์ออกบ่อยคับผมไม่เคย้ออกก็วันนี้ขอนอกใจ <g> <g> เหยืยอค่ายบอลลัวสซะหน่อยครับวันนี้จะมาเราจะมาทำภารกิจล่าปลาช่อน5ตัวแรกกับขันเบ็ดยักษ์ทองครับกิจกรรมของ BPO Mastercast Fishing Online ออ2025นะนะหลายๆท่านก็ผมจะรู้กันแล้วก็ก็คือ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับก็แค่เรามีคันในเครือ BPO หนึ่งคันแล้วก็ใช้เหยื่อเด็กตกปลาแอร์ไลน์สีช็อกโกแลตหรือสีอะไรก็ได้ครับแค่ตกปลาช่อนได้ห้าตัวห้าตัวห้าห้าคิปก็ทักไปในในเพจเด็กตกปลาได้เลยครับคุณก็จะได้คันยัดทอง ส่งฟรีด้วยนะครับฟรีทุกอย่างอะ่ะถ้าคุณทําคลิปได้อะ่ะถามว่ามันยากไหมมันก็ผมว่ามันก็ไม่ยากมากแล้วก็ไม่ได้ง่ายมากเกินไปอันนี้ก็เพราะนี่ที่ผมถ่ายคลิปนี่ก็มีเวลาตั้งอีกสิบหกวันะนะก็ลองคิดเอาสองวันตัวยังได้เลยนะครับก็ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาแน,นะนำอุปกรณ์กัน,กนตัวนี้ผมก็ใช้เป็นคันนี่เลยแอร์เกียร์มาทดอเวท10-20ลอกเป็นอัลฟาเอสวีสองตัวเก่าแต่ก็เก่าสายเป็นทีช็อกหน้า50าสปอนด์กิ๊เป็นล็อกแนปเปอร์หนึ่งเหยือก็เป็นนี่เด็กตกปลาแอร์ไลน์สีช็อกโกแลตตัวลิมิเต็ดจัดมาแล้ว มาทำภารกิจกันก็ขอนอกใจละบอหนึ่งวัน1คลิปครับโอเคแล้วก็ฝากนะนะกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปยิงคนคอมเมนต์เยอะคนติดตามเยอะผมก็ดีใจครับมีกำลังใจทำคลิปขึ้นอีกเยอะโอเคครับเดี๋ยวไปหาผลงานกันวอาผมจะได้ผลงานถึง5แต้มไหมก็ตังเป้าไว้ต้องห้าแต้มวันนี้

นีไ่งไ,ไงนี่ไงมาแล้วโอ้ยใส่ดีซะด้วยใส่ดีซะด้วยมาแล้วครับแม่ ใส่สวยอยู่ครับ <มา S 1> กลับเป็นนี่ยเยื่อเด็กตกปลาแอร์ไลน์โอเคครับเดี๋ยวมาแล้วแต้มแรกเจีเยืแอร์ไลน์นี่ครับอีกสิ่แต้มลากันต่อและขันยักษ์ทองนะครับดันอาท่านไหนที่ยังไม่รู้ก็ลองลองเล่นดูครับถ้ามีคัน bpo อยู่แล้วก็ไม่ใช่เรื่องอยากครับแค่ซื้อเหยื่อมาก็ คุณก็มีสิทธิ์รับนะครับส่งฟรีทุกอย่างก็ฝากนะนะกดติดตามกันด้วยนะครับโอเคครับน้ำมันน้อยนะตัวนี้ตัว นี่มาแล้วโอ้โหรุดพอดีแล้วครับโอ้ยนี่มาแล้วโอ้โหรุดพอดีแล้วครับโอ้โอยโอ้โหลุดพอดีครับนานะโอ้โหวัดขึ้นมาเลยอะ่ะโ,โตัวมันแค่เนี้ยผมก็ว่าแล้วไม่ค่อยอยู่โอ้มาแล้วครับนานาอาจจะมืดหน่อยนะ ได้เป็นไซส์นี้เลยไซส์จิดเดียวเนี่ยนิดเดียวเองเดี๋ยวนี่เหยื่อเป็นตกปลาหลายตัวที่สองอะหาขาดอีกสามสามตัวไม่รู้จะหาได้ปลา,าก็ไม่ค่อยกัดผมเท่าไหร่กัดก็ตัวเล็กวัดไม่อยู่นะดีนะวัดลอยขึ้นมาโอเคครับเดี๋ยวไปรับชมไม่มีกัดเลยครับเอาแล้วหาตัวยากแล้ว ถังน,น้ำใสนะไม่รู้ตัวใหญ่หรือเปล่าถังน้ำโอ้โหมาแล้วโหวโดด เฮ้ยเฮมาแล้วโอ้โหโดดมาแล้วมาแล้วโอ้โหดันน้ำใสอย่างแรงอะ่ะฮึโอเคใสสวยโห้ยว่าจะสแกนหาตัวเห็นมันดันน้ำโอ้โหใสสวยเลยตัวเนี้ยครับโอ้โห,โหผมก็นึกว่าตัวเล็กเห็นดันน้ำใสอย่างโหดเลยโอ้ย ครับนอเคหวัดทะลุนี่ครับมาแล้วตั้งที่สามอ้วนๆเลยไซส์ล้สามขีดกับสี่ขีดได้อยู่สี่ขีดเลยล่ะปลามันอ้วนนะก็ยังพอมีตัวอยู่อาจารย์บอกมันเขี่ยวแล้วเก๋ครับเดี๋ยวไปหาตอ่อครับอีกสองแต้มก็จะได้คันเบ็ดแล้วเดี๋ยวไปรับชมกันว่าผมจะได้หรือเปล่าเี๋ครับปาม,มันเขี้ยว なんの薬。の ตาเขี้ยวมากเลยครับนันะเฮ้ยเฮ้ยนั่นภะมาเลยแก้วเอ้ยน,นั่นภะมาเลยแก้วเต็มท <c oughs> ี่สีโอ้หูกัดจริงจังเลยตัวเล็กนะ จริงจังเลยอ๋อไอ้เก้าอุ้อนอยนี่ต <c> อ <oughs> นที่สี่นะครับกัดเป็นเด็กตกปลาแอร์ไลน์ รีมิเต็ดสีช็อกโกแลตเดี๋ยวผมเดินกลับไปในหน้าตัวนผมอยู่ในน้ำนะครับมาแล้วครับมาแล้วอีกหนึ่งแต้มตามที่สี่แล้วกัดเป็นนี่เลยติกปลายอะไรเนี่ยดูอีกหนึ่งแต้ม,ตม,ม,ตตตมผมก็จะได้ขั้นเบ็ดแล้วปลากรักติดต่อเลยครับไอ้เดี๋ยวไปหากั้นต่อเวลาย,ยังมีลองตรงนี้เลยแอร์ไลน์ส่งอรไลน์บินไหม มันร้อนมันไม่น่าจะมีตัวเท่าไหร่ เปไงตันที่ห้าไไต, 5. ต้องมาเปไงตันที่ห้าต้องมาแล้วต้องมาแล้วอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะอย่าหลุดอย่าหลุดนะโอ้ยอย่าหลุดนะโอ้ยมาแล้วขันยักษ์ทองมาแน่ๆมาแล้วครับนีแ่แต่ตันที่ห้าโอ้โหตัวเล็กนะ แต่ก็ส่งหนนะ่อยหนึงเดี๋ยวแป๊บนะครับโอ้โหอ่านะครับนี่แต้มที่ห้าเอ,อ้ตัวเล็กนะแต่ก็ทำให้ได้คันเบ็ดเหมือนงานก็รอดแล้วรอดแล้วภารกิจถือว่าสำเร็จครับวันนี้โอเคจะไปรับครับสรุปผลวันนี้ผมก็ได้มาแล้วห้าแต้มนี่แหละผมก็ทำภารกิจสำเรออ็จนี่ฮารกิจกิ้งเขาครับ เหยื่อก็ก็เป็นนี่เลยนี่เย็นเลยตัวเดียวใช้ตัวเดียวยาวๆเลยแต่งหัวนิดหน่อย,ยนะแต่งหัวลนไฟนะเย็นเลยขาก็จะฉีกละห้าตัวได้ห้าตัวพอดีก็ถือว่าภารกิจวนันนี้สำเร็จตกกระชอนห้าตัวไปแรกคันยักษ์ยางยักษ์เอ้ยยักษ์ทองของ ค่ายเด็กตกปลาก็นะนะท่านไหนก็ลองทําดูครับมันไม่ได้เสียหายนะครับเพราะเป็นกิจกรรมของ BPO m a s t e r c a s t เข้าไปดูครับกติก,กาไม่ยากเลยไม่ยากครับแค่ตกปลาน้าๆนะนะนะมีคันของค่าย BPO แล้วก็ซื้อเหยื่อเด็กตกปลา i อไลน์มาเดีย๋ยวผมก็ซื้อมาสองตัวก็ใช้ไปแล้วตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งห้าตัว,ตวได้ห้าตัวก็คุ้มนะ ก็แล้วก็นะ้าก็ถ่ายคลิปหนึ่งตัวต่อหนึ่งคลิปรายงานว่าชื่อเฟซอะไรคันที่ใช้คันอะไรเหยือ่อปลาช่อนตัวที่เท่าไหร่ของเหยื่อตกปาลาแอไลน์เหยืย่อเด็กตกปาลาแอไลน์ได้ปลาช่อนตัวที่เท่าไหร่ปลารวมตัวที่เท่าไหร่อะไรก็ประมาณเนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรมากครับก็ลองนา้นาลองไปทําดูให้ได้กันทุกๆคนครับ ถ้าดูคลิปนี้จบนะโอเคครับก็ฝากนะนะกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ได้คอมเมนต์สอบถามอะไรได้หมดเลยครับเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ